เจอตัวแล้วค่ะ คนขับแท็กซี่ไล่ลูกเมียเขาทรายลงกลางทาง ต้องบอกว่ากรณีนี้นั้นนะคะทางด้านของเขาทรายกาแล็กซี่นั้นออกมาประกาศตามหาเลยแหละค่ะว่าใครคือผู้ขับแท็กซี่รายดังกล่าวเพราะว่าได้ไล่ภรรยาและลูกของเขาลงจากแท็กซี่ค่ะ ต่อมาทางด้านของเขาทรายเองอัปเดตความคืบหน้า ได้บอกว่าขอบคุณทุกท่านที่ช่วยหาข้อมูลและคำแนะนำนะครับ ผมได้ร้องเรียนไปที่ 1584 ปลายสายเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่อง ต่อไปนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกระบวน ล่าสุดกรมการขนส่ง กระทรวงคมนาคม ได้กองตรวจการขนส่งทางบกค่ะ ได้ติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่ ทราบชื่อก็คือนายสมชาติ นายสมชาติให้การว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผู้เรียกรถ โดยแจ้งกับตนว่าให้ไปส่งผู้โดยสารที่ซอยอินทามละ 17 แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้โดยสารต้องการให้ไปส่งที่ซอยอินทามละที่ 47 ซึ่งตนเองก็มีธุระส่วนตัวจึงไม่สามารถไปส่งได้ ก็ยอมรับว่าไม่ได้ไปส่งผู้โดยสารที่หมายจริง จากคำให้การของคนขับแท็กซี่ กรมการขนส่งทางบกพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายสมชาติเป็นความผิดฐานไม่ส่งผู้โดยสารณสถานที่ตามที่ตกลงกัน ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. 2522 มาตรา 57 เบนประกอบด้วยมาตรา 66/2 จึงลงโทษเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดจำนวนเงิน 1,000 บาท พร้อมสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลา 30 วัน และให้รับการอบรมเกี่ยวกับกฎระเบียบและบริการที่ดีเป็นเวลา 4 ชั่วโมง และบันทึกประวัติกระทำความผิดไว้ หากกระทำผิดจะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต่อไปนั่นเองละค่ะ